สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่สนใจเกี่ยวกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าและจักรยานไฟฟ้า วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับร้าน Folda Scooter ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะนำสกูตเตอร์ไฟฟ้า MI-2 ห้าร้อย วัตต์ Plus คันนี้นะครับเดินทางไปที่เชียงคานด้วยระยะทางทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งเส้นทางนี้นะครับก็จะเป็นเส้นทางริมแม่น้ำโขงลัดเลาะไปตามแม่น้ำเรื่อยๆเลย ซึ่งเส้นทางนี้ก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่ค่อนข้างสวยงาม และอีกด้านหนึ่งของแม่น้ำโขงนะครับก็จะเป็นประเทศลาว ซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ใกล้ๆเรานั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาทดสอบกันนะครับว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้า MI-2 ห้าร้อย วัตต์ Plus คันนี้นะครับจะเดินทางไปถึงเชียงคานได้หรือไม่ เราจะดูในเรื่องของกำลังมอเตอร์ไฟฟ้า และโครงสร้างของตัวรถ ว่าการเดินทางไกลขนาดนี้ ตัวรถที่ไม่ได้ออกแบบมาในการเดินทางไกลจะไหวหรือไม่สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าและจักรยานไฟฟ้านะครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Yo2na Shop ด้วยนะครับ ช่องนี้ก็จะมีรีวิวสกูตเตอร์ไฟฟ้าและจักรยานไฟฟ้าที่น่าสนใจอีกมากมาย ก่อนที่เราจะเริ่มเดินทางนะครับ เรามาดูสเปคของเจ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้า MI-2 ห้าร้อย วัตต์ Plus คันนี้กันก่อนว่ามีสเปคอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับคือมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้าขนาด สี่สิบแปด โวลต์ ห้าร้อย วัตต์ แบตเตอรี่ของตัวรถอยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์ สิบสี่จุดสี่ แอมป์อาวร์ มาพร้อมกับโช้คด้านหน้าและโช้คด้านหลังจากแบรนด์ Monorim และสกูตเตอร์คันนี้นะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ สิบเก้า กิโลกรัม สามารถรองรับน้ำหนักผู้ขับขี่ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว และเพื่อนๆสามารถดูรีวิวฉบับเต็มของเจ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้า MI-2 ห้าร้อย วัตต์ Plus คันนี้ได้ตามลิงก์ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ ในคลิปนั้นก็จะมีการรีวิวอย่างละเอียด เพื่อนๆสามารถดูเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลย โดยแบตเตอรี่ของเราจะมีขนาด สี่สิบแปด โวลต์ สิบสี่จุดสี่ แอมป์อาวร์ ซึ่งถ้าแบตเตอรี่ก้อนนี้หมด เราก็จะเปลี่ยนไปใช้เครื่องปั่นไฟเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ก้อนนี้เพื่อไปให้ถึงเชียงคานให้ได้ เมื่อเราทราบสเปคทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเริ่มนำเจ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้า MI-2 ห้าร้อย วัตต์ Plus คันนี้เดินทางกันได้เลยนะครับสำหรับจุดแรกที่เราจะเดินทางไปนะครับ ก็คือหนองปลาบึกด้านหลังตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหนองที่มีขนาดใหญ่เลยทีเดียว และเป็นวิวทิวทัศน์ที่ค่อนข้างสวยมาก เราจะเดินทางตั้งแต่จุดนี้นะครับ ระยะทาง เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร ไปจนถึงเชียงคาน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าการเดินทางในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร และจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางบ้าง ไปชมกันเลย เราก็จะเริ่มเดินทางกันเลยนะครับสำหรับจุดแรกของเราตรงนี้ก็คือหนองปลาบึกด้านหลังตรงนี้นี่เองนะครับเราก็จะนำเจ้า MI-2 ห้าร้อย วัตต์ Plus เดินทางไปที่เชียงคานกันจะผ่านจุดไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับด้านล่างเราก็จะติดตั้งเบาะไปด้วยเพื่อการเดินทางระยะไกลจะได้ไม่เมื่อยนะครับซึ่งเบาะตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบาะ ที สี่ นะครับตัวนี้จะเป็นเบาะที่คุณภาพที่สุดเลยแล้วก็ขับได้นุ่มที่สุดเลยนะครับตัวเบาะตัวนี้ก็จะนะครับโหค่อนข้างนุ่มเลยแล้วก็มีรูตรงกลางไว้ระบายอากาศด้วยนะครับ โครงสร้างของเบาะเขาจะลงมาอย่างนี้นะครับ ลงมาอย่างนี้แล้วก็มายึดกับคอรถตรงนี้แล้วก็ฐานด้านล่างจะเป็นฐานที่หนีบกับตัวรถด้านล่างตัวนี้จะมีแกนโชคตรงนี้ใหญ่ตัวนี้ก็จะนั่งได้ค่อนข้างนุ่มเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันสำหรับคลิปครั้งนี้ด้วยสกูตเตอร์ MI-2 ห้าร้อย วัตต์ Plus แล้วก็เบาะ ที สี่ ตัวนี้ไปชมกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงแก่งจันแล้วนะครับด้านล่างก็สวยงามมากๆเป็นเกาะแก่งต่างๆ ก็จะมีน้ำตกเสียงน้ำตกก็จะทำให้สบายใจมากเลยนะครับเราขับเจ้า MI-2 ห้าร้อย วัตต์ Plus มาถึงจุดนี้แล้วนะครับ แล้วเราจะขับต่อไปอีกเรื่อยๆดูซิว่าจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดจอดต่อมาแล้วนะครับก็คือจุดจอดบ้านปากมั่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับจากเส้นทางก็คือจะมีการทำรั้วตลอดแนวไปเลยนะครับแนวด้านหลังตรงนี้แล้วก็ในฝั่งลาวทางนู้นนะครับเราก็จะเห็นภูเขาเป็นแนวยาวสวยเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับว่าจุดมุ่งหมายต่อไปคืออะไรไปชมกันเลย ตอนนี้เราก็ขับช้ามากๆแล้วนะครับ ความเร็วเฉลี่ยจะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น เราจะลองสิครับว่า แบตเตอรี่ตัวนี้ถ้าเราใช้งานจนหมดเหลือศูนย์หรือจนสตาร์ทสกูตเตอร์คันนี้ไม่ได้เลยเนี่ย จะทำระยะทาง ได้เท่าไหร่ สวัสดีครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ก้อนแรกของเราก็ได้หมดลงไปแล้วนะครับ ระยะทางตั้งแต่จุดที่เราเดินทางคือหนองปลาบึกมาถึงอำเภอปากชม ระยะทาง สามสิบเจ็ด กิโลเมตร สำหรับแบตเตอรี่ก้อนนี้ทางก็จะเป็นทางขึ้นเนินลงเนินอยู่บ่อยๆ ดังนั้นระยะทางที่บอกไว้อยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลเมตร แล้วได้ สามสิบเจ็ด กิโลเมตร ก็ถือว่าสมเหตุสมผลและใกล้เคียงความจริงมากๆ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปชาร์จสกูตเตอร์คันนี้แล้วเดินทางต่อกัน ไปชมกันเลย ตอนนี้เราก็ชาร์จเจ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้า MI สอง ห้าร้อย วัตต์ Plus แล้วนะครับ ใช้เวลาชาร์จไป สอง ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูว่าระยะการเดินทางที่เหลือนี้จะเป็นยังไงจะถึงเชียงคานไหม ไปชมกันเลย เราก็มาถึงสวนศิลป์ริมโขงเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่สามารถดูวิวด้านหลังนี้ได้นะครับ เป็นวิวที่มีเกาะแก่งต่างๆที่น่าสนใจใครมาก็ต้องแวะมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับ ซึ่งเจ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้า MI สอง ห้าร้อย วัตต์ Plus นะครับก็สามารถขับมาได้ แต่ด้วยแบตเตอรี่ที่เหลือเพียงหนึ่งขีดเท่านั้นในตอนนี้ เราจะต้องขับให้ช้าลงสักหน่อยนะครับ เพื่อให้ระยะทางถึงเชียงคานให้ได้ เรามาเอาใจช่วยกันนะครับว่าเราสามารถไปถึงเชียงคานได้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ในตอนนี้นะครับแบตก้อนที่สองของเราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากจุดที่เราเดินทางมาถึงจุดนี้นะครับจะอยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรซึ่งการขับครั้งที่สองนี้นะครับเราก็ขับด้วยความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งสามารถทำระยะทางได้เท่านี้ถือว่าสุดยอดมากกับแบตที่เพิ่มขึ้นมาเพียงแค่ สอง ขีดเท่านั้นเองจากเป้าหมายของเรานะครับ ยี่สิบสาม กิโลเมตรไปที่เชียงคานก็ถือว่าการทดสอบครั้งนี้ก็ไม่สามารถไปถึงเชียงคานได้นะครับแล้วเราจะวาร์ปกันไปที่เชียงคานกันเลยนะครับไป ตอนนี้เราก็มาถึงเชียงคานเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด้านหลังของเราก็จะเป็นป้ายเชียงคานเราได้นำเจ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้า MI สอง ห้าร้อย วัตต์ Plus คันนี้มาถึงเชียงคานแล้วนะครับแต่อาจจะมาด้วยตนเองไม่ถึงนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นบทพิสูจน์อีกแบบนึงเราลองทำ challenge ที่เกินสิ่งที่ตัวรถตัวนี้ทำได้ จะเป็นยังไงเราก็เลยมาพิสูจน์ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับที่เชียงคานนี้นะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนมาเที่ยวนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในนี้ก็จะมีตลาดถนนคนเดินที่หลายคนต้องมาเดินที่เชียงคานเลยที่นี่ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งก็คือภูทอกนะครับในตอนเช้าเราก็สามารถขึ้นภูทอกไปได้แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆมีดนตรีมีเพลงต่างๆอยู่ในถนนคนเดินหากเพื่อนสนใจก็สามารถเข้ามาเที่ยวที่เชียงคานได้เลยนะครับและนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะครับเชียงคานก็ยังมีถนนคนเดินที่มีอาหารอร่อยๆหลายๆอย่างนะครับเป็นอาหารที่ในเมืองกรุงหรือที่ต่างๆไม่มีนะครับตัวนี้จึงเป็นอีกจุดหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีเลยหากเพื่อนๆสนใจสกูตเตอร์ไฟฟ้า MI สอง ห้าร้อย วัตต์ Plus คันนี้นะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้ที่แฟนเพจ Facebook Folda Scooter หรือ ไลน์ แอด Yo2na และอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Yo2na Shop ด้วยนะครับช่องนี้ก็จะมีรีวิวสกูตเตอร์ไฟฟ้าและจักรยานไฟฟ้าที่น่าสนใจอีกมากมาย